ทางนู้นก่อนด้านนู้นเลย เธอเอาอาหารมายั่วเขาตอนที่เขาลดน้ำหนัก เขาอยากให้เธอรับรู้ชะตากรรมของเขาวันนั้นมั่ง วันนี้ให้กินได้แค่น้ำเปล่า
บ้าเธอ โอ้
แล้วก็คือ
แล้วว่าคิวชิป อะไร อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับกลับมาเจอกับบอยกันอีกแล้วนะครับในช่อง BNT BozzNuster นะครับด้วยความที่เมื่อวานนัดแอบไปกินชาบูร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยบอสอยากกินมานานมากแล้วและคือนัดไปกินกับเพื่อนโดยการที่ไม่ชวนเราไปกินอะแล้วส่งรูปมาอวดบอสด้วยนะว่าตัวเองเขามากินแล้วนะร้านนี้ต่อคิวชั่วโมงนิดๆเองเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันธรรมดามันอร่อยมากอร่อยแบบสมคำล่ำลือเลยอะ ได้ วันนี้แหละเจอกันจะมาแก้แค้นเอาคืนให้เด็ดขาดเลยเอาคืนให้สะสมเลยคือปกติแล้วจะเห็นนัดมากินยั่วบอสใช่ไหมเอาอาหารมากินยั่วบอสตอนที่บอสคุมน้ำหนักตอนที่บอสอดอาหารคือบอกเลยว่ามันทรมานมากและเอาอะไรมากินต่อหน้าแบบนี้และยิ่งเป็นแบบตอนกลางคืนตอนที่เราแบบกำลังจะนอนแล้วพอได้กินอาหารเสียงท้องมันก็ร้องอึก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 แบบเนี้ยใครจะไปทนไหวงั้นวันนี้คนที่ไม่เคยอดอาหารแบบนัดกินเท่าไหร่ก็กินไม่อ้วนใช่ไหมเดี๋ยวมาคอยดูดิว่าถ้าวันนี้บอสมากินยั่วมั่งคนผอมๆอย่างนัดอะจะได้รู้มั่งว่าช่วงที่พวกเราลดน้ำหนักใช่ไหมการอดอาหารมันทรมานแค่ไหนและคือตอนนั้นมากินยั่วเราแบบเนี้ยไม่ได้เปล่าวันนี้เราต้องมาเอาคืนในคลิปนี้ทุกคนคือเมื่อกี้เราเห็นนะสั่งอาหาร Delivery มาอยู่เดี๋ยวพออาหารมาถึงบ้านปุ๊บเราจะยึดเด็ดขาดเลยเอามากินเองให้หมดเลยแล้ววันนี้ทั้งวัน 24 ชั่วโมงไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นอดไปเลยอดไปเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่ชวนไง ทุกคนครับคือตอนนี้อาหารเพิ่งมาส่งนะครับแล้วก็ตอนนี้นะอยู่ในครัวมั้งเดี๋ยวเราไปยึดอาหารกันเลยไปครับ เดี๋ยว
อะไร
เอามานี่ครับ
เอาทำไมอ่ะ
เอามาข้างนอกเอามาข้างนอก
ข้างนอกไปทำไม
ไปนั่งกินข้างนอกไงโอ้โหสั่งอะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะ
ไม่เยอะนิดๆหน่อยๆมีของคาวแล้วมีของหวาน
นี่กิน ไม่นี่กินมื้อเช้ามื้อเดียวเหรอโอ้โหมีลูกชิ้นทอดด้วย
อืมมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
ทำไมสั่งมาถ้วยเดียว
เอาก็เขาเห็นเธอกินแล้วนี่ไม่รู้ได้ไงว่าเธอจะกินอะไร
แล้วไม่ถามอีกอ่ะตอนนี้เขาก็หิวแล้วเนี่ย
โอ้ยเธอหิวอะไรในเมื่อเขาเห็นเธอกินแล้ว
เออ
เอาเราไปไหน
เอามานี่ครับตามมาตามมาถือมาด้วย
เอ้า เธอนี่ทำไมมันกินตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ถือมาถือมา วันนี้บอกเลยว่า
เอามาเดี๋ยวนี้เร็วๆช้าจัง
วันนี้เขายึด
ยึดอะไรเธออะ
วันนี้เขาขอยึดอาหารทั้งหมดของเธอ
ฮะ ยึดทำไม
เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวาน อันแน่อันแน่
เอ้า แล้วเมื่อวานเกี่ยวอะไรเมื่อวานทำไม
เกี่ยวอะไรอ่ะกล้าพูดว่าเกี่ยวอะไร
เมื่อวานทำไม
เมื่อวานทำไมไม่ชวนเขา
เอา
รู้ทั้งรู้ว่าเขาอยากกินมากร้านเนี้ยทำไมไม่ชวน
ก็เขาเห็นว่าเธอ
ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วงั้นวันนี้อาหารตรงหน้าเขาเสร็จเขาให้หมด
ไม่เขาจะสั่งมาทั้งขนมทั้งของเนี่ย
ไม่ ไม่ เมื่อวานไม่ชวนเองก็อย่างเงี้ยแหละ
อ้าว
วันนี้ให้กินได้แค่
อะไร
น้ำเปล่า
บ้าเธอ
ไม่ต้อง
ทุกวันนี้เขากินน้ำเปล่าไหมล่ะเดี๋ยวนี้
จำได้ไหมครั้งนู้นก่อนหน้านู้นเลยเธอเอาอาหารมายั่วเขาตอนที่เขาลดน้ำหนัก แล้วมันรู้ไหมว่ามันทรมานแค่ไหนคนลดน้ำหนักและมีอาหารอยู่ตรงหน้า
เอาทำไมอ่ะ อ่าแล้ว
งั้นวันนี้เขาอยากให้เธอรับรู้ชะตากรรมของเขาวันนั้นมั่ง
เดี๋ยว
ว่ามันเป็นยังไง
เธอไม่เอาเขาไม่โอเค
ไม่ได้
เอาใหม่
มีอีกตัวเลือกหนึ่งอ่ะ
อ่ะเอาใหม่เขาต้องทำไงถึงจะได้อ่ะ
มีอีกตัวเลือกหนึ่งให้กินก็ได้แต่ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลา
อ่ะ แรงมาก เอ้า เอาเหล้ามาทำไมอันเนี้ย เอามาทำไมเฮ้คนหิวข้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คือ
วันนี้ไม่ใช่แค่ให้อดอาหารธรรมดาวันนี้เขาจะยั่วเธอแบบที่เขาสามารถยั่วเธอได้ อย่างแรกเลยเขาจะเปิดวิดีโอ อาหารที่แบบคนเขากินแล้วแบบมันดูน่ากินน่าอร่อยอร่อยให้เธอดู
คืออะไรคือจะเป็นยั่วคูณสองนี่เหรอฮะยั่วตรงนี้ไม่พอยังจะยั่วให้ดูอันนี้อีกเหรอ
ไม่ใช่มีแค่นี้
อะไรอีก
ดู ดู
อะไรโอ้โหเธอโอ้ยเธอ
ดู หันไปดู
โอ้น่ากินมากอ่ะ
ดูใกล้ๆ
เธอ โอ้
อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆเดี๋ยว อ่ะ
ก็เห็นเต็มตาแล้วเนี่ยให้ทำอะไรอีกเนี่ยโอ้โห
บะหมี่เนื้อเหรอบะหมี่เนื้อวากิวโอ้โห
ใช่เร็ว
เนื้อวากิวน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวขอชิมบะหมี่ก่อน อืม
แรงไปนะเธอรุนแรงไปนะ รุนแรงไปนะหอมมาก โอ้
อืม อืมรสของซุป
โอ้ยรู้สึกร้อนๆอ่ น้ำซุปมันร้อนมากเลยนะโอ้ร้อนร้อน โอ้
ขออีกชิมอีกคำหนึ่งมันไม่ค่อยรู้รสเลยอ่ะ เฮ้ยว่าแต่ซื้อที่ไหนมาเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
แถวนี้แหละแล้วเขากินประจำอยู่แล้วร้านเนี้ยร้านโปรดไงเพราะฉะนั้นเขาต้องกินบ้างแหละ
กินประจำอยู่แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนเรานี้
อ่ะ
เธอกินประจำแล้ว
<laughs>
ดู
โอ้
ให้ดูตรงหน้ามีสองอย่างดูตรงนี้หรือว่าดูอันนี้ก็ได้
อันนั้นอร่อยมากๆแต่อันนี้คือกินได้เลยไง
อืม
สักเส้นหนึ่งได้ไหม
แล้วก็คือ
แล้วว่าคิวชิมนิดนึงได้ไหม
อ่ะ
เขาขอนิดนึงได้ไหม
อืม
ลูกชิ้น
อืม ร้อนๆอยู่อ่ะ
อ่าโอเค
พอกินคำใหญ่ดูน่ากินอ่ะ ขอลองกินคำใหญ่ๆบ้างดิ
โอ้ยคำใหญ่เลย
คำนี้แหละ คำนี้แหละ
กินได้หมดหรอกโอ้กินได้หมดหรอก
ก็หมดแล้วก็หมดแล้ว
โอ้ มันน่ากินอ่ะ
เวลากินข้าวไปแล้วนั่งดูอาหารเนี่ยมันฟินไปอีกแบบนึงอ่ะ
โอ้ใช่ดิมันอยากกินอ่ะ
ว่าไหม
อ๋อแค่มื้อเดียวใช่ไหมอันนี้
ทั้งวันทั้งวัน
เธอนี่เช้าเดี๋ยวต้องมีตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนเย็นอีก
ก็บอกแล้วให้เลือก น้ำเปล่าหรือว่าข้าวคลุกน้ำปลา
1 hour later.
หิวอีกแล้วไปหาอะไรกินกันครับ
หิวอีกแล้ว
หิวแล้วเร็วๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวห้างเร็วๆ
งั้นเขาไปกินที่นู่นเลยนะ
no no no
โนโนอะไรเดี๋ยวเราอยู่ท้องร้องหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เร็วๆทนทนก่อน
โอ้
ไม่เห็นใจครับวันนี้คือไม่เห็นใจบอกแล้ว
อ๋อ
เร็วลุกไป
อ๋อ ไปกินชานมไข่มุกที่นั่นก็ได้
ไม่ได้ห้ามกินกินได้แค่น้ำเปล่าไปกินเมื่อกี้ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เลยชามมันเล็กๆอ่ะ
ไม่อิ่มบ้าอะไรแล้วประเด็นเลยคือรีบไปทำไมเนี่ยห้างเนี่ยฮะ
เอาก็จะไปหาอะไรกินอีกอย่างจะไปคลินิกด้วย จะทำหน้าหน่อยไปทำจริง
ฮะ จริงไหมเนี่ย เอาถ้าไปคลินิกอย่างนี้งั้นเขาขอเข้าคลินิกทำหน้าหน่อยละกันเธอไม่ได้บอกไงว่าห้ามใช้ตังค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่บอกแค่ห้ามกินข้าวห้ามกินอะไรนี่ ไม่ต้องมาเอ้ยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเนี่ยเธอดูดิเธอจะไม่ให้เขาทำหน้าได้ยังไงในเมื่อทุกวันนี้ดูดิหน้าเขาคล้ำขึ้นแล้วก็ที่สำคัญดูนี่เห็นไหมทุกคนใต้ตาแบบเป็นหมีแพนด้าเลยชัดเจนมากว่ายิ้มทีไหนยิ้มทีก็คือถุงใต้ตาเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเธอไม่รักเขาทำไงอ่ะ
อ่าโอเค
เย้ ที่นี่แหละเธอที่เขาบอกแล้วไงว่าจะมาดูแลหน้าเขาให้ดีขึ้นและที่สำคัญเลยเป็นสาขาเปิดใหม่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมาชั้น 2 โซนโรบินสันเจอทันทีเลย emma clinic นะครับผมเดี๋ยวนัดเข้าไปข้างในแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอว่านัดเนี่ยต้องทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าเพื่อให้แฟนรักแฟนหลงขึ้นเนี่ย
ท่องคาถาก็พอแล้ว
ต้องกระดาษเดี๋ยวค่อยลองที่บ้าน เดี๋ยวนั้นไปกินหน้าก่อนแล้วนะทุกคนจะเห็นหน้าจริงแล้วนะ
บอสจะมีปัญหาตรงบริเวณตรงหน้าแก้มเนาะร่องแก้มแล้วก็จะมีตรงใต้ตานะครับก็คือตรงนี้หมอเรียกว่าใต้ตา
ใช่
ตรงนี้หมอเรียกว่าหน้าแก้มนะครับของบอสเนี่ยจะเห็นว่าหน้าแก้มเนี่ยตกลงไปนะครับนิดหนึ่งถ้าตรงเนี้ยเว้าเข้าไปเนี่ยคือเราการตอบหน้าเลยแต่ของนัทคือตรงเป๊ะอันนี้คือรูปหน้าสวยเลยเวลาเรามองอะเป็นตัว V แบบเนี้ยโอเคดีเลย
เดี๋ยวนั้นนะครับจะไปฉีดฟิลเลอร์นะครับผมก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วก็คือมีนี่ตรงใต้ตานะครับผมมีปัญหาหลักๆเลยนอกนั้นคือไม่มีปัญหาแล้วนี่อย่างแก้มเนี่ยก็คือดูโอเคขึ้นอิ่มขึ้นนั่นแสดงว่านั้นเนี่ยหน้าไม่ตอบแล้วเย้แต่ที่สำคัญเลยทุกคนเห็นไหมว่าทำไมนัทต้องมาฉีดที่ emma clinic นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ได้มาตรฐานแบบดีมากๆเลยนะครับเลยทำให้นัทเนี่ยมั่นใจหายห่วง
นี่ Restylane ทั้งคู่เลยแต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นกันเนาะความแตกต่างคือฟิลเลอร์ตัวนี้จะแข็งกว่า สามารถยกผิวขึ้นมาได้ดี แต่ว่าข้อเสียคือเขาเติมตื้นๆไม่ได้จะเป็นก้อน จุดที่ตื้นหมอจะใช้ตัวนี้แทนตัวที่นิ่มกว่า
เป็นไงบ้าง
ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ให้ดู before แล้วตอนนี้ after เป็นไงบ้าง
หน้าดูเต็มแน่นขึ้นเลย
ต่อไปถึงคิวของนัตเตอร์แล้วครับนัตเตอร์คนเก่งคือบอกเลยว่ามือหมอเบามากก็เจ็บนะแต่ก็ทนได้ที่เขาบอกว่าไม่เจ็บมันก็ไม่จริงใช่ป่ะทุกคนเพราะว่าเข็มมันจิ้มเข้าหน้าคือแบบหมอมือเบาจริงๆทุกคนแนะนำเลยว่าใครอยากฉีดฟิลเลอร์ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับที่ emma clinic นะครับเดี๋ยวบอกให้ดูผลลัพธ์เลยดีกว่าว่าตอนแรกอันนี้คือหน้าสดนะครับทุกคนสังเกตไหมครับทุกคนตอนแรกใต้ตาคือคล้ำมากคล้ำมากจริงๆนะครับเพราะว่าบอสนอนมาน้อยด้วยอีกอย่างเป็นคนตาลึกอยู่แล้วมันก็เลยแบบลึกมากจริงๆแต่พอฉีดฟิลเลอร์ขึ้นมาแล้วมันดูฟูขึ้นมาเลย
ตอนนี้พวกเราสองคนก็ทำหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับทุกคนคือบอกเลยว่าดูฟูขึ้นมาอย่างเต็มที่เลยอะ
ก็ ดูดิทุกคนเห็นไหมว่าตรงใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มของพี่บอสก็คือแบบดูฟูดูอิ่มแล้วก็ที่สำคัญของนัทเนี่ยคือดูแบบเหมือนเรานอนหลับมาแบบเต็มอิ่มมาก <laughs> คือโกงการนอนหลับได้ดีเลย
จริงๆนอนมาน้อยมากเลยอะแต่ตอนนี้คือแบบเหมือนนอนเต็มที่มากอะ
ใช่ก็คือดูแบบเฮ้ยทุกคน fresh ขึ้นมาแบบว่าทันทีหลังทำเลยฝากเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะดูดีแบบพวกเราเนี่ยก็คือมานี่ได้เลยเอม emma clinic สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่ครับ นี่ อันนี้สาขาน้องใหม่เลยนะครับแล้วก็มีที่ต่างจังหวัดด้วยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปให้แล้วกันว่าที่มีที่ไหนบ้างใช่ครับผม
มีที่ไหนบ้างใช่ครับ เอาหิวข้าว
สั่งน้ำเปล่ามาให้แล้วสั่งน้ำเปล่ามาให้แล้วตามสัญญา
บอกว่าหิวข้าวมาน้ำเปล่าอะไรเล่า
อยากให้ช่วยเลือกเมนูดีกว่าว่าอยากให้เขากินอะไรมื้อนี้วันนี้ใจดีเลยนะให้แฟนเลือกเมนูให้
เลือกให้ก็ต้องได้กินของเธอที่ชอบกินอยู่แล้วนะนั่นก็คือนี่เลยสลัดธัญพืชนั่นเอง
ไม่ได้
อ้าว
ไม่กินสลัดเดี๋ยวสั่งเองไม่ต้องแล้วเดี๋ยวสั่งเองเก็บเลยไม่ต้องแล้ว
ก็เขาอยากกินอ่ะ อะไร อ่ะ
นี่ครับทุกคน เมนู อะไรนะ
ไม่รู้ข้าวเปล่า
เมนูซี่โครงสะพานโค้งอะไรนี่แหละมาเสิร์ฟแล้วนะครับให้ดมก่อนให้ดมก่อนให้ดูว่ากลิ่นเป็นไง เฮ้ย กินกันเลยนะครับทุกคน เป็นมาก เฮ้ยอร่อยอ่ะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อร่อยมาก
โอ้ยเธอกลิ่นมันหอมอยากขอบ้างได้ไหม
กลิ่นหอมก็หอมดิ
หอมแล้วให้กินนะ
ไม่ให้
เอาแล้วหอมแล้วให้กิน
ไม่
โอ้ยเอาเธอ มาแล้วมาเลยมาเลย
นี่อ่ะทุกคน
มาเข้าปากเลยเข้าปาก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 นี่เข้าปาก เอามาเอามา ขอกินบ้างก็ไม่ได้เลยเหรอนิดเดียวได้ไหมน้ำซอสได้ไหมน้ำซอสอย่างเดียวนะ
ไม่
ซอสอย่างเดียว
ไม่ได้
แค่ซอสแค่เอาผักไหมอะ เธอกินไม่หมดอยู่แล
ทุกคน้
วกินไม่หมด
คือบอกเลยคือขอบรรยายรสชาติหน่อยมันเป็นซอสบาร์บีคิวที่หอมมากและเนื้อซี่โครงหมูคือนุ่มมากอ่ะมันลงตัวมากอ่ะมันแบบมันหอมหวานอ่ะมันไม่เค็มเกินไปอ่ะอีกอย่างมีกลิ่นพริกไทยแบบเบาๆอ่ะ โอ้โหคือมันจะดีขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน เอาไงก่อน เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวบอสขอตัวห่อกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวบอสต้องออกไปง้อก่อน ชิบหายอ่ะ
6.5 hours later.
อะไรของเธอเนี่ย เธอบ้าน เป็นอะไรฮะ
อร่อยมาก อยากกินไหมจ๊ะอยากกินไหมจ๊ะ
เธอ เอามานี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องแล้วมันนี้มันเลยเที่ยงคืนแล้วน่ะ
ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวพอแล้ว
อืมอืมอร่อย
พอแล้ว